สามสูตรลับสร้างความรวย วันนี้ครูจะมาแจกสามสูตรลับให้กับพวกเราทุกคนที่ต้องการอยากจะรวย หนึ่ง คุณต้องมีพาหนะที่ถูกต้องในเวลาที่ถูกต้อง วันนี้หลายคนเป็นคนเก่ง เป็นคนที่มีความสามารถ แต่คุณเลือกใช้พาหนะไม่ถูกต้องณเวลานั้นๆ มันจึงทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่ไม่ดัง ไม่ประสบความสำเร็จ และไม่สามารถสร้างเงินได้ ดังนั้นยุคนี้คุณต้องใช้โซเชียลใช้ออนไลน์ ในการเป็นพาหนะที่จะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่รวย และที่สำคัญคือคุณต้องใช้โซเชียลที่มันกำลังมาในตอนนี้ ตอนนี้โซเชียลที่หลายๆคนเข้ามาเล่นกันและเปลี่ยนแปลงที่เขามันคือ TikTok คุณต้องใช้ TikTok เป็นพาหนะ เพื่อจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่ประสบความสำเร็จ สอง ความรู้ที่ถูกต้อง วันนี้คุณต้องเป็นหนึ่งคนเลยที่มีความรู้ที่ถูกต้องในการทำออนไลน์ ในการทำโซเชียล ว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จในการทำออนไลน์ ในการใช้สื่อโซเชียลสร้างรายได้ เขาเริ่มต้นจากอะไร ถ้าคุณเป็นหนึ่งคนเลยที่มีความรู้ไม่ถูกต้อง เริ่มต้นไม่ถูกวิธี มันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่สร้างเงินและสร้างความสำเร็จไม่ได้ ดังนั้นคุณต้องรู้ว่าเขาเริ่มต้นกันแบบไหน เขาทำกันยังไง เขาถึงประสบความสำเร็จ คุณจึงต้องไปเรียนรู้ไปหาความรู้ที่ถูกต้อง และตัวคุณต้องมีความรู้ที่ถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องนั้นๆ ในการเริ่มต้นทำออนไลน์ คนที่ทำออนไลน์เขาจะเริ่มต้นด้วยการสร้างช่อง เปิดช่อง แล้วก็ออกมาสร้างตัวตนด้วยการทำคอนเทนต์ ด้วยการเอาหน้าตัวเองมาออกสื่อทำให้คนเห็นบ่อยๆ ดังนั้นคุณต้องมีความรู้และทำให้ถูก คุณจะเป็นหนึ่งคนเลยที่ประสบความสำเร็จและรวยจากมันได้ สาม ตัวคุณที่ถูกต้อง วันนี้คุณต้องเป็นหนึ่งคนที่มีความรู้ความสามารถความเชี่ยวชาญ ในเรื่องที่คุณต้องการจะทำหรือเรื่องที่คุณอยากจะให้คนอื่นรู้ว่าคุณเก่งอะไรหรือเรื่องที่คุณต้องการอยากจะสร้างรายได้จากมัน และที่สำคัญคือคุณต้องเป็นหนึ่งคนที่มีวินัยในการลงมือทำมีความอดทนรอคอยความสำเร็จเป็น และลงมือทำอย่างต่อเนื่อง เรียนรู้อะไรใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาพัฒนาทักษะให้ตัวเองเก่งขึ้นเก่งขึ้นทุกวัน มันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่ประสบความสำเร็จในเรื่องที่คุณต้องการจะทำและทำให้คุณรวยได้ วันนี้หลายคนอยากประสบความสำเร็จแต่เลือกพาหนะที่ไม่ถูกต้องไม่เหมาะสมกับตัวคุณ และมีความรู้ที่ไม่ถูกต้องทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่ประสบความสำเร็จได้ยาก ดังนั้นคุณต้องเป็นหนึ่งคนที่มีพาหนะที่ถูกต้อง มีความรู้ที่ถูกต้อง และตัวคุณที่ถูกต้อง มันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่ประสบความสำเร็จและรวยในสิ่งที่คุณทำได้